ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม สวัสดีไอ้ไส้น้องนุงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่คุณลุงแม่ป้าหนาอานะครับ เจ้าวาดแน่นหน่อย สวัสดีผู้ที่อยู่แดนไกลนะแดนไกลแดนใกล้ผู้หากินต่างแดนทั้งอิสราเอลทั้งเกาหลี ทั่วโลกนะครับ สวัสดีซุ่มอีที่น้ำ <laughs> วันนี้กะ จากลองเมนู ตำป่าผ้าขี้ริ้ว จะได้มันจะเป็นแบบใด มีผักเคียงหลายอย่าง มาครับ ลองลองเด้อ ว่าฝ่าคือมันขึ้นแต่ว่าอ่ะมา อืม เข้าท่าเข้าท่า เว้ย จอกจอก อืม เข้าท่าแล้ว อืม หอมอย่างเร็ว <laughs> เนี่ย ตำป่าผ้าขี้ริ้ว อืม อืม เข้าท่าเข้าท่า ปูเลยเนี่ย ห่อบัน ปรุงออกไป อืม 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 เข้าท่าเข้าท่า ส่งต่ำสูงเลยส่งเลย อืม